เบื่อความยุ่งยากกับการทำห่อหมกแบบเดิมๆครับ เชฟไปหาทางลัดมาให้เลยแล้วกันครับ กับเมนูนี้ครับ ห่อหมกทะเลไข่ข้นใส่ในกระทะเลย เริ่มต้นเลยนะครับ ใช้ไข่ไก่วันนี้สามฟองนะครับ เชฟจะตอกออกมาก่อนเลยนะครับ พริกแกงเผ็ดอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ กะทิสามช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เริ่มตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ พริกแกงให้เขาแตกออกมาเลยนะครับ น้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนชาครับ เพิ่มกลิ่นด้วยใบมะกรูดซอย และพริกจินดาแดงซอยเพื่อเพิ่มสีสันครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักทีนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้จะมาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเลยนะครับ ตามด้วยกุ้งกับปลาหมึกอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ลงไปผัดให้สุกเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นห่อหมกทะเลเลยแล้วกันนะครับ น่ากินดี เนื้อสัตว์สุกแล้วก็โรยใบโหระพาลงไปอีกครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เราเตรียมไว้ครับ เทลงไปให้หมดเลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางเบานะครับ แล้วก็ค่อยๆรอให้ไข่และพริกแกงเนี่ยเขาเซ็ตตัวก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ทุกๆอย่างเริ่มเซ็ตตัว เริ่มเกาะกันเป็นก้อนแล้วครับ ใจเย็นๆครับ รอจนกว่าทุกๆอย่างจะสุกและเซ็ตตัวให้หมดเลยนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็มาเทใส่จานเลยนะครับ หมดปัญหากับการทำห่อหมกตลอดไปครับ ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายครับ เมนูนี้ทำง่ายๆ สบายท้องกันเลยครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว